ว่าพุทธศาสนานั้น เป็นเรื่องของธรรมชาติโดยเป็นเรื่องของกฎของธรรมชาติเรียกชื่อเฉพาะว่ากฎอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทถ้าเดินมาทางนี้ก็เป็นทุกข์เดินมาทางนี้ก็ดับทุกข์ มันมีอยู่ในตัวธรรมชาติ นั่นแหละพุทธศาสนานะมันออกมาจากธรรมชาติ ไม่ใช่มนุษย์บัญญัติแต่งตั้งพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสอย่างนี้ว่าไม่ได้บัญญัติแต่งตั้ง เป็นแต่ค้นพบอันนี้แล้วก็มาเปิดเผยมาแสดงที่นี่ให้รู้ไว้ว่าพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้ศาสนาอื่นเขาว่ามีพระเจ้าที่เป็นบุคคลบัญญัติแต่งตั้งสั่งสอนมีศาสดาก็ตามใจเขา ส่วนเรานั้นไปไกลจนถึงกับว่ามันเป็นตัวธรรมชาติเป็นของธรรมชาติเป็นกฎของธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นผู้กำหนดเป็นผู้ รักษาไว้เป็นผู้ควบคุมอยู่นี่ พุทธศาสนาไปไกลถึงอย่างนี้ ถ้ารู้จักพุทธศาสนาเพียงว่าพระสิทธัตถะได้ตรัสรู้แล้วก็สอนอย่างนี้ ก็รู้แค่หางอึ่งใช้คำที่มันหยาบคายสักหน่อย เพราะมันก่อนหน้านั้นมากมันก่อนก่อนไปไกลถึงพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ จนกระทั่งว่าค้นพบออกมาจากธรรมชาติก็มันก็มีอยู่ในธรรมชาติ มันสืบต่อกันมาโดยธรรมชาติรักษากฎธรรมชาติอันนั้นไว้ จนบอกไม่ได้ว่ามันมาตั้งแต่ครั้งไหน ขอให้สนใจกันอย่างนี้ ว่าเมื่อจะต้องไป พูดจาโต้ตอบกับศาสนาอื่นนั่นน่ะ ขอให้ยึดหลักอันนี้ไว้ให้แม่นยำให้มั่นคง ว่าศาสนาพุทธนี่ มันไม่ใช่บุคคลบัญญัติแต่งตั้ง ไม่ใช่พระเจ้าอย่างบุคคลบัญญัติแต่งตั้งซึ่งมันไม่ค่อยจะ คงเส้นคงวา ถ้าสิ่งที่มีความรู้สึกอย่างบุคคลเป็นผู้แต่งตั้งแล้วมันจะไม่คงเส้นคงวา มันโยกโย่มันสับเปลี่ยนได้ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติโดยแท้จริงแล้วมันคงเส้นคงวามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ นั่นขอให้ถือว่าหลักพุทธศาสนานั้นมั่นคงอย่างนี้ลึกซึ้งอย่างนี้ แน่นอนตายตัวเด็ดขาดอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นกฎของธรรมชาติ เมื่อพูดถึงธรรมชาติก็พูดเลยไปได้ทางหนึ่งว่ามันจะตรงกับกฎของวิทยาศาสตร์แห่งเหตุผล action and reaction มันเป็นกระแสแห่งเหตุผล แห่งปฏิกิริยากิริยาและปฏิกิริยาเป็นกระแสแห่งกิริยาและปฏิกิริยาตามกฎของธรรมชาติ